การจัดการของอาการปวดที่บริเวณหน้าแข้งเนี่ยบริเวณที่เจ็บนะครับถ้าเราจับตรงนี้จะเป็น tibia ข้างในเข้ามาจะเป็น tibia แล้วเป็นกระดูกหน้าแข้งเห็นไหมฮะยาวมากเลยแต่ถ้าตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องระหว่าง fibula ทีนี้เราก็จะค่อยๆเอามือจับงี้ก็ได้ครับแล้วก็ดึงออกมาแล้วนวดตัวเองเนาะโอ้ยโดนมากตรงนี้จะเจ็บมากแล้วรู้สึกตึงซึ่งตรงนี้เป็น trigger point ครับส่วนใหญ่กดแล้วเจ็บทุกคนเลยนะ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
มีอาการเจ็บที่บริเวณหน้าแข้งเนี่ยเราสามารถที่จะนวดหรือว่าจะยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณนั้นได้ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดที่บริเวณนั้นกันครับการจัดการของอาการปวดที่บริเวณหน้าแข้งมาดูก่อนนะบริเวณหน้าแข้งเนี่ยมันจะประกอบด้วยอะไรบริเวณหน้าแข้งนี้จะประกอบด้วยกระดูกหน้าแข้งนะครับกระดูกหน้าแข้งเราเรียกว่า tibia มันก็ใหญ่มากเลยนะแล้วก็ fibula จะเป็นทางด้านข้างซึ่งจะเป็นทางด้านข้างด้านนอกแต่มันจะมีตรงระหว่างนี้เห็นซอกตรงนี้ไหมครับตรงนี้จะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า tibialis anterior นะอยู่ข้างหน้านะยาวมานี่แล้วก็มาใช้ในการกระดกข้อเท้าขึ้นแบบนี้กล้ามเนื้อพวกนี้มันถ้าเราวิ่งเยอะๆนะกล้ามเนื้อพวกนี้ก็จะทำงานหนักแล้วก็ล้าแล้วก็ปวดได้แต่ในกรณีที่มันมีอาการเจ็บที่บริเวณหน้าแข้งเลยเราต้องมาเช็คดีๆว่ามันเจ็บบริเวณไหนมาดูกันนะบริเวณที่เจ็บเนาะ มันเจ็บได้หลายบริเวณมากนะครับมาดูครับ เนี่ยบริเวณที่เจ็บนะครับถ้าเราจับตรงนี้นะฮะจับตรงนี้จะเป็น tibia ข้างในเข้ามาจะเป็น tibia นะเป็นกระดูกหน้าแข้งเห็นไหมฮะ ยาวมากเลยแต่ถ้าตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องระหว่าง fibula กับตัวกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออยู่ข้างนี้เยอะมากนะครับจริงๆไม่ได้มีแค่ tibialis anterior อย่างเดียวนะมันจะมีหลายมัดเลยนะครับซึ่งมันจะใช้ในการทำอย่างนี้ครับกระดกข้อเท้าขึ้นแบบนี้ ดังนั้นถ้าใครที่มีอาการเจ็บที่บริเวณตรงนี้นะตรงนี้เราจะเรียก shin splint ซึ่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะเกิดการหักของกระดูกก็ได้ดังนั้นถามว่าเรากระดูกหักเราจะนวดไหมไม่นวดนะไม่นวดเลยเราก็จะต้องใช้การประคบอย่างเดียวนะฮะแล้วลดการใช้งานเขานะสักอาทิตย์หนึ่งก็จะดีขึ้นละแต่ถ้ามันเป็นกล้ามเนื้อ tibialis anterior ตรงนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นนะครับวิธีการก็คือให้เราลองกระดกข้อเท้าขึ้นแล้วก็บิดขาเข้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วลองกดลงมากดสู้แรงกันนิดนึงนะฮะอาจจะให้เพื่อนกดนะเพราะว่าตัวเองกดอาจจะไม่เท่าไหร่กดแล้วมันจะเกร็งขึ้นเป็นลำมองเห็นไหม เกร็งขึ้นเป็นลำถ้ามันเจ็บแป๊บตรงนี้รู้สึกปวดตึงนะฮะรวมถึงเวลาที่เราคลำตรงนี้รู้สึกมันเจ็บมันเกร็งมันรู้สึกมีอาการปวดร้าวตรงนี้อาจจะเป็นกล้ามเนื้อมัดนี้เราสามารถนวดได้ เห็นไหมแล้วก็ถ้าเผื่อมันมีอาการบวมแดงร้อนเราก็ไม่นวดนะ ไม่นวดนะแต่ถ้ามันไม่มีอาการบวมแดงร้อนเลยแค่ตึงๆแล้วกล้ามเนื้อรู้สึกเป็นลำเราสามารถนวดได้นี่นวดยังไงมาดูกันนะครับเดี๋ยวสอนนวดแล้วสอนยืดไปด้วยเนาะวิธีการนวดก็ใช้พวกบาล์มครีมนวดทั่วไปได้หมดเลยนะยังไงก็ได้นะครับ จะใช้แบบไหนก็ได้หมดนะดูนะ ลูบลงไปประมาณนี้ นะครับลูบลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะค่อยๆเอามือจับงี้ก็ได้ครับแล้วก็ดึงออกมาแล้วนวดตัวเองเนาะแต่ถ้านวดให้เพื่อนก็จะอีกเทคนิคนึงเนาะไม่จิกนะครับแค่กดลงไปปลายนิ้วมือก็ได้ แบบนี้ก็ได้ใครที่สามารถที่จะ นั่งท่านี้ได้ให้นวดแบบนี้ นะครับแต่ถ้าใครที่แบบถนัดแบบนี้ผมจะบอกนะแบบนี้มันโดนมากกว่า เนี่ยแบบนี้มันจะใช้นิ้วโป้งได้ง่ายขึ้น นะครับ แต่มันไม่ถนัดผมรู้สึกว่ามันนั่งยากงั้นผมขอแบบนี้แล้วกันนะครับกดแบบนี้เลยแบบนี้ นะกดไล่ลงไปนะครับอันนี้โดนมากแล้วก็ปวดร้าวเลยนะครับถ้าโดนเนี่ยมันจะรู้สึกปวดแล้วก็ร้าวลงมาตามเส้นตรงนี้เลยเห็นไหมมีใครกดอยู่ไหม ลองดูนะครับ เนี่ยโอ้โดนมากตรงนี้จะเจ็บมากแล้วรู้สึกตึงซึ่งตรงนี้เป็น trigger point ครับส่วนใหญ่กดแล้วเจ็บทุกคนเลยนะ ต่ำลงไปก็จะเริ่มเป็นกล้ามเนื้ออีกกลุ่มหนึ่งละนะซึ่งจริงๆจุดเกาะของกล้ามเนื้อที่มันมักมีปัญหาคือบริเวณนี้ใต้หัวเข่าลงมานิดนึงแถวนี้ด้านนอกนะครับจับดู แรกๆพยายามดึงออกจากตัวกระดูกหน้าแข้งก่อนนะดึงกล้ามเนื้อออก เห็นไหมฮะจะมองเห็นเนาะ จะเห็นว่ากล้ามเนื้อออกมากับกระดูกเนี่ยชัดเจนมากนี่ไม่มีอะไรนะเนี่ยนี่เป็นกระดูกทั้งนั้นเลย นะครับแล้วก็หนังหุ้มกระดูกนี่แถวนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อนี่กดออกมาเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆห่างออกมาจากตัวหน้าแข้งเนี่ยมันจะมีจุดกดเจ็บค่อนข้างชัดบริเวณจุดกดเจ็บเราสามารถที่จะ กดคลึงได้นะครับ คลึงได้นี้ถ้าเราอยากให้มันตึงมากขึ้นเรา ทีปลายเท้าลงโทษนะครับทีปลายเท้าแล้วบิดขาออกแบบนี้นะครับแล้วก็จับไว้แล้วก็กด จะโดนมากขึ้น โดนมากขึ้นมากๆเลย โอเคไหมเนี่ยยืดกล้ามเนื้อออกแล้วก็กดลงไป ระวังระบมนะครับใครกดเนี่ยระวังระบมเพราะว่าอาจจะเจ็บมากขึ้นได้อาจจะมีอาการมากขึ้นได้ต้องระวังมากๆโอเคไหมพอได้เนาะแค่นี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ยืด โดยการทำงี้ก็ได้ครับกดปลายเท้าลงแล้วบิดขาด้านข้างแบบนี้ แค่นี้นะอันนี้คือจับยืดเลยนะ ค้างไว้นับ1 ถึง 20แล้วผ่อน นะกล้ามเนื้อมัดนี้ส่วนใหญ่จะเจอกับคนที่วิ่งเยอะๆหรือเดินเยอะๆนะครับขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอาการตึงได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกเรานวดบ่อยๆมันก็ไม่ใช่วิธีการจัดการที่เป็นระยะยาวเนาะมันทำได้ระยะสั้นเนี่ย 2-3 วันดีขึ้นนะแต่พอไปเดินอีกสักพักกลับมาปวดอีกแล้ว ก็จะติดการนวดไปเรื่อยๆเลยดังนั้นวิธีการจัดการกับเขาคือเราต้อง บริหารให้มันแข็งแรงไปด้วยซึ่งเดี๋ยวจะสอนอีกทีนึง โอเคไหมครับพอได้เนาะอีกอันนึงแล้วเราจะยืดเขาง่ายๆก็นั่งท่านี้เลย นั่งเลยเห็นไหมนี่ ดูที่ขานี่ส้นเท้ามันจะชี้ออกไปข้างนอกแล้วก็นั่งทับส้นเท้าตัวเองแบบนี้แค่นี้มันก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อ tibialis anterior แล้ว ทิ้งน้ำหนักไปทางด้านข้าง ประมาณนี้
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil.